สำหรับเมนูอร่อยๆวันนี้ที่พี่เน่จะมาแชร์นะคะ บอกเลยค่ะว่ารับรองว่าเป็นเมนูสุดฮิตที่สายออฟฟิศเนี่ยเขาชอบแน่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee ค่ะค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆอีกแล้วค่ะสำหรับเมนูอร่อยๆวันนี้ที่พี่เน่จะมาแชร์นะคะ บอกเลยค่ะว่ารับรองว่าเป็นเมนูสุดฮิตที่สายออฟฟิศเนี่ยเขาชอบแน่ๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเมนูที่ร้านค้าขายน้ำขายเครื่องดื่มอย่างเราเนี่ยค่ะ ต้องไม่พลาดเลยนะคะ เมนูวันนี้นะคะพี่เน่จะมาพาทำเป็นเมนูโกโก้ชาไทยค่ะสำหรับโกโก้ชาไทยวันนี้นะคะ ที่พี่เน่จะทำเนี่ยค่ะพี่เน่ต้องการที่จะชูความโกโก้เข้มข้นนะคะ แล้วก็มีความหอมความหวานของชาไทยค่ะ ที่มันจะเข้ากันอย่างลงตัวมากๆเลยแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่พี่เน่ใช้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ วัตถุดิบที่พี่เน่ใช้วันนี้นะคะ พี่เน่ก็ใช้เป็นผงโกโก้ทิวลิปแบบสีเข้มค่ะ ผงโกโก้เข้มข้นทิวลิปสีเข้มนะคะ เป็นผงโกโก้ที่มีความเข้มข้นมากๆค่ะ แล้วสีก็มีความเข้มมีความสวยนะคะ เอาไปทำกับเมนูต่างๆ ทั่วไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ mix and match ได้เป็นอย่างดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะมีตัวทำรสชาตินะคะ ให้ชาไทยของเรามีความหวานมันมากขึ้นค่ะ พี่เน่จะมีตัวข้นจืด Falcon Extra นะคะ ซึ่งข้นจืด Falcon Extra นะคะ ก็คือเรียกว่าจะไปช่วยเพิ่มความหอมความมันให้กับเครื่องดื่มของเราค่ะ เขาสามารถที่จะใช้กับเครื่องดื่มได้ทุกชนิดเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรามาใส่ในชาไทยเนี่ยค่ะ จะทำให้ชาของเรามีสีสวย แล้วก็มีความหอมมีความมันมากขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นข้นจืด Falcon Extra นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เน่ก็จะมีการเพิ่มความหวานค่ะ ด้วยข้นหวาน Falcon นะคะ ก็จะเพิ่มความหวานมันให้กับเครื่องดื่มของเราค่ะ ทั้งโกโก้ทั้งชาไทยเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำเมนูกันดีกว่านะคะ รอดูด้วยนะคะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ต้นทุนแก้วนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เน่จะมาบอกให้นะคะว่าแก้วหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำน้ำชาไทยกันก่อนนะคะ น้ำชาไทยนะคะพี่เน่ก็คือจะใช้เป็นผงชาไทยค่ะ ที่ประมาณ 10-12 กรัมนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำร้อนในการแช่ชานะคะที่ 120 ml ค่ะ นี่นะคะ 120 ml นี่นะพี่เน่ก็ใส่ไปเลยค่ะ วันนี้เราชงชาไทยด้วย French press นะคะเดี๋ยวพี่เน่จะทำน้ำชาไทยออกมาค่ะ โอเคค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะแช่น้ำชาค่ะที่ 2 นาทีนะคะ หลังจากเราแช่ชาได้2นาทีนะคะพี่เน่ก็กดลงมาเลยค่ะนี่นะคะก็ชงน้ำชาง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเราก็เทนะคะนี่ค่ะน้ำชาที่เราได้มาค่ะหรือว่าใครจะทำเป็นเบสชาไว้ก็ได้นะคะเวลาที่เราทำเมนูนี้ขายดีๆค่ะเราก็ไม่ต้องมาแช่ทีละแก้วนะคะทำเอาไว้ทีนึงก็หลายๆแก้วได้เลยค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราได้น้ำชามาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะมาใส่นมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานลงมาที่ในชานี้ก่อนค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้น้ำชามาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะเทนมข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะซึ่งเป็นนมข้นหวานที่มีความหวานมันกำลังดีนะคะไม่ได้หวานแหลมเกินไปค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเนื้อของนมก็คือว่าลองดูนะคะดูนะพี่เน่เทให้ดูเลยค่ะ เนื้อของนมเขาจะมีสีแบบนวลอย่างนี้นะคะซึ่งทำให้ไม่ไปกลบสีของเครื่องดื่มนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ 25 ml นะคะสำหรับนมข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะตวงมาเรียบร้อยนะคะเราก็เทลงไปได้เลยค่ะหวานมากหวานน้อยเพิ่มรสเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้นมข้นจืดนะคะของนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าค่ะซึ่งเป็นนมข้นจืดที่เพิ่มความมันให้กับเครื่องดื่มของเรานะคะเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมค่ะพี่เน่ใส่ไป 30 ml เทลงไปเลยนะคะ ตัวข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon Extra เนี่ยค่ะเขาจะช่วยทำให้เครื่องดื่มของเรามีสีที่สวยขึ้นด้วยนะคะให้ดูรู้สึกว่าแบบทานเข้าไปแล้วมี body ที่หนักขึ้นแล้วก็มีความหอมมีความมันมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะคะเรียกว่าเครื่องดื่มจะร้อนจะเย็นอะไรนะคะพี่เน่บอกเลยว่าแบบใช้ได้เลยสำหรับตัวนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็คนนะคะเห็นไหมคะว่าชาไทยของเราก็จะสีแบบว่าดูน่าทานเลยนะคะไม่ได้แบบว่าด้วยชาไทยของพี่เน่ไม่ได้เป็นสีที่เรียกว่าเข้มมากนะคะแต่มันก็ทำให้กลายเป็นว่าสีชาไทยของเราค่ะคือมีความส้มกำลังดีน่าทานเห็นไหมคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของโกโก้กันอีกส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะพี่เน่ก็จะมาทำในส่วนของโกโก้กันบ้างค่ะโกโก้นะคะพี่เน่จะใช้น้ำร้อนที่ 15 ml ค่ะ ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มนะคะพี่เน่ก็จะใช้อยู่ที่ 9 กรัมค่ะหรือว่าประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะก็เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะคนให้โกโก้ละลายค่ะซึ่งก็ละลายไม่ยากเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่นมข้นหวานนมข้นจืดกันนะคะสำหรับข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะพี่เน่จะใส่ไปที่ 20 ml ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะชอบมากชอบน้อยเพิ่มรสกันเอาตามที่ชอบเลยนะคะ 20 ml ค่ะแล้วก็เทใส่ลงมาได้เลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ข้นจืดนกเหยี่ยวตราฟอลคอนนะคะ พี่เนก็ใส่ 20 ml เหมือนกันค่ะจะได้เพิ่มความมันเพิ่มความกลมกล่อมเนาะเสร็จแล้วค่ะเอามาเทรวมกันนะคะนี่ค่ะคนให้เข้ากันแค่นี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะพี่เนก็ได้โกโก้เข้มข้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามชื่อเขาเลยนะคะโกโก้ทิวลิปสีเข้มค่ะก็ได้สีที่เข้มจริงๆนะคะซึ่งก็จะทำให้แบบว่าเวลาที่เราไปใส่ตามเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้แบบว่าเป็นสีเข้มๆของโกโก้เลยนะคะนี่เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่เนจะมาประกอบร่างแล้วนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่เน่ก็เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยนะคะก็จะมี2ส่วนค่ะก็จะมีเป็นชาไทยนะคะที่เราผสมความหวานความมันเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จะมีเป็นตัวโกโก้เข้มข้นนะคะที่ก็จะมีความหวานความมันของเขาที่แบบไม่ได้มากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาผสมกันเนี่ยค่ะก็จะได้กลายเป็นหวานพอดีแบบนี้นะคะพี่เน่ก็จะเริ่มโดยการที่เราเอาชาไทยค่ะที่เราทำเอาไว้ง่ายๆเนี่ยแหละค่ะชาไทยผงนมข้นหวานผงนมข้นจืดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนี่ลองก้นแก้วก่อนนะคะเสร็จแล้วตามด้วยน้ำแข็งค่ะ แล้วเราก็เอาโกโก้นะคะที่เราผสมเรียบร้อยนะคะมาเทตามได้เลยค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะโกโก้ชาไทยค่ะเป็นไงบ้างคะน่าทานไหมคะถ้าหากว่าลองดูหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เน่จะมาชิมให้ดูค่ะมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะโกโก้ชาไทยค่ะ ชิมข้างล่างก่อนเนาะ โกโก้เข้มข้นมากก็พอเวลาที่พี่เน่ดึงหลอดขึ้นมานะคะจากที่เมื่อกี้ชิมทีละชั้นเนาะดึงหลอดขึ้นมาก็จะมีทั้งความเข้มของโกโก้แล้วก็มีความหอมชาด้วยนะคะที่สำคัญค่ะมันจะมีความหวานมันที่แบบกลมกล่อมแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโกโก้ค่ะก็คือเขาจะลงมาอยู่ก้นแก้วเนาะแล้วก็ ตัวชาไทยจะอยู่ข้างบนนะคะแต่ทำไมพี่เน่ถึงได้เทโกโก้ลงข้างบนนะคะเพราะว่าพี่เน่ต้องการให้น้ำหนักของโกโก้ค่ะเขาลงมาแล้วทำให้เกิดลายที่เครื่องดื่มแบบนี้นะคะก็เลยไม่ได้ใส่โกโก้ไว้ข้างล่างซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากจะใส่เป็นโกโก้ข้างล่างเป็นชาไทยข้างบนก็ได้นะคะก็จะได้เป็นชั้นที่แบบชัดเจนมากกว่านี้แบบนี้นะคะอันนี้จะออกแนวแบบเหมือนลายหินอ่อนอะไรอย่างนั้นเนาะ ทีนี้ค่ะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเมนูโกโก้กับเมนูชาไทยซึ่งจริงๆแล้วเป็นเมนูที่เรียกว่าสุดฮิตทั้ง2เมนูเลยนะคะในไทยเรานี่เรียกว่าโกโก้ก็ฮิตชาไทยก็ฮิตนะคะตอนนี้ค่ะพี่เน่มาผสมกันเรียกว่ามาทำเป็นเมนูเดียวกันเลยนะคะสายโกโก้ก็ดื่มได้สายชาไทยก็ดื่มได้นะคะเราได้ออกมาเป็นความแปลกใหม่แบบนี้ซึ่งอร่อยเข้มข้นด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มนะคะเขาก็จะมีความเข้มของโกโก้นะคะแล้วก็มีสีที่เรียกว่าเข้มด้วยสวยงามค่ะเวลาเราไปผสมกับเมนูต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาไทยโกโก้กาแฟ นะคะกาแฟดำกาแฟนมอะไรพวกนี้นะคะเรียกว่าผสมได้หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะตัวผงโกโก้ทิวลิปนะคะเขาก็จะเป็นอีกหนึ่งผงโกโก้ค่ะที่เรามาทำเครื่องดื่มได้หลากหลายมากขึ้นเชื่อไหมคะว่าต้นทุนแก้วเนี้ยของพี่เน่เนี่ยค่ะอยู่ที่แค่16 บาทเท่านั้นเองนะคะกับแก้ว16 ออนซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่เน่ก็มองว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เราใช้ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มค่ะแล้วก็มีนมข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนมีนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะหาซื้อง่ายค่ะหาซื้อไม่ยากค่ะตามแมคโครบิ๊กซีโลตัสนะคะมีหมดเลยหรือว่าซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะสำหรับเมนูโกโก้ชาไทยนี้นะคะพี่เน่ก็อยากจะแนะนำค่ะไปลองทำกันดูนะคะก็จะได้มีเมนูอร่อยๆเข้าร้านเนาะชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรือว่าอยากจะให้พี่เน่มาแชร์คลิปแบบไหนเมนูยังไงบอกมาค่ะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะโกโก้ชาไทยค่ะที่เราใช้ตัวผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มค่ะแล้วก็ข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะคะมาทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะถ้ายังไงไปลองทำกันดูได้เลยนะคะขอบคุณมากที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ